ระบบ MIS ในหน้าจอการขาย เป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้พนักงานคีย์ขายสามารถตรวจสอบข้อมูลต่างๆได้ทันที เช่น เมื่อใส่รหัสลูกค้าแล้ว ให้โปรแกรมแสดงข้อความเตือนต่างๆเกี่ยวกับลูกค้ารายนี้ เช่น เตือนเมื่อต้องการขายเครดิต หรือ เตือนเพราะเป็นลูกค้า วี ไอ พี เป็นต้น นอกจากนั้นในหน้าจอนี้ยังแสดงเตือนรายการเงินมัดจำ เพื่อให้พนักงานคีย์ขายทราบว่าลูกค้าได้จ่ายเงินมัดจำล่วงหน้าไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่ลืมหักเงินมัดจำให้กับลูกค้า ต่อมาการกดดูประวัติของลูกค้า เมื่อเราได้ใส่รหัสลูกค้าที่ต้องการ แล้วกดที่ปุ่มประวัติลูกค้า โปรแกรมจะแสดงหน้าจอประวัติลูกค้า ให้เราสามารถดูข้อมูลต่างๆของลูกค้าได้ทันที โดยหน้าประวัติลูกค้าจะแสดงข้อมูลดังนี้ แสดงรายการเอกสารตั้งหนี้คงค้างชำระ แสดงรายการเช็คในมือ แสดงประวัติการคืนเช็ค แสดงประวัติการขาย โดยสามารถเลือกช่วงวันที่ได้ แสดงรายการสินค้าค้างส่ง ซึ่งเป็นรายการสินค้าที่ออกใบสั่งขายแล้ว แต่ยังไม่ได้เปิดใบส่งของ แสดงวงเงินร่วม และวิเคราะห์เป้าการขาย เพื่อให้พนักงานคีย์ขาย สามารถเตือนลูกค้าให้ซื้อสินค้าให้ได้ตามเป้า เพื่อรับส่วนลดต่างๆได้